สวัสดีค่ะ อีเกิ่งขึ้นงามแฮงพี่น้องเอ้ย ตรงกับอันประตูเรือนเลย นี่ มันสิขึ้นมาจั่งซี้ ตะเว็นก็สิขึ้นจั่งซี้ แล้วก็สิตกลงมาแบบนี้ ทั้งแดดส่องทั้งขึ้นทั้งลงเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านนี่นะ บ้านเพิ่นนี่นะ นี่
เนี่ย
ค่ะ
น้ำแข็งถุงนึงแล้วก็กะกะเพราไข่เยี่ยวม้า
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งหนูหนูมานี่ก่อนลูกหนูมาก่อนมานี่ก่อน แม่กำลังถ่ายเกิ้งอยู่
เกือบครึ่งหน่วยไม่ใช่ เกิ้งเหรอ อ๋อ หนูก็เห็นนะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วคุยไปอืม
มันชัดมาก
สวยมากเลยเนาะ
ในกล้องไม่เห็นแต่ว่าในเนี้ย
มัน มันต้องขึ้นทั้งลงนะนี่ทั้ง เวลาตอน ตอนอันนี้ฝน เอ่ย แดดก็ออกฝั่งนี้ก็ร้อน ตอนเช้าก็ร้อน บ้านเรา บ้านที่เราอยู่นี่นะ
แม่ในกล้องนี่เห็นไม่ชัดใช่ไหม
ชัด
ไม่ชัดนะ
ชัด
มันเห็นแค่แบบแสงสว่าง
อา
ส่วนนี่แบบมาเป็นดวงเลยอะใช่ไหม
เออ มันก็เป็นแสงสว่างแบบนี้แหละ เนี่ย มันก็เป็น มันก็เป็นแสงสว่างอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันขึ้นเต็มดวงไง เนี่ย ขึ้นเต็มดวงเลย พอมาทางพี้ก็ตะเว็นร้อน มาทางพี้ก็ตะเว็นขึ้น บ้านอยู่เหนือตะเว็นทั้งสองข้างเลยพี่น้องเอ้ย ก้มไปลูกก้มไป เออ เห็นน้องพลอย เออ แม่ว่า เมื่อยแขนเลยเนี่ย เอาอิหยังมาวางเนาะลูกข้อยนี่ก็ได้ โอ้ อือ ทั้งขึ้นทั้งล่องพี่น้องเอ้ย เสียงเพลงเขาเปิดอยู่ไสน้อเต้นดึมๆๆมันสิบ่ติดเหลืองติดดำบ่นี่ มันอยู่ไกลได้ยินบ่น้อนี่เนาะ ติดเหลืองติดดำติดแดงเฮ็ดจั่งใดสิแก้เป็นบ่ล่ะนี่พี่น้องเอ้ย แฮ่งก็บ่รู้เฮ็ดอยู่นี่ มันอยู่ไกลอยู่ สิมาฮอดบ่นี่ โอ้ย นั่งจับเจ้าเซาทุกข์พี่น้องเอ้ย ได้บาทสองบาทก็สู้ไป สู้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนบ่ตกยุงก็ออกกัด อืม ทั้งขึ้นทั้งล่อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เผลอบ่มีอั่นลูกค้าแหน่ก็หลอยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยข้อย เบิ่งให้แหน่เด้อ เบิ่งบ่เบิ่งก็เบิ่งกันแหน่ เบิ่งแยงกันแหน่เด้อ รักกันไว้ดีกว่าชังกัน รักกันไว้เถิด เราเกิดดมแดนไทย จะเกิดชาติไหนไหน ติดเหลืองบ่น้อนี่เนาะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย